นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษาด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนคุณภาพของชุมชน ภายใต้แนวคิด ขี้ตุ่นโมเดล โดยนางสาวสำอางค์ พิษเพ็ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ตั้งอยู่ที่บ้านขี้ตุ่นหมู่ที่ 2 ตำบลท่าจลุง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 210 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ กำหนดให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม สอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีการกำหนดทิศทางการจัดการศึกษา เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข และจุดเน้นของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ที่เน้นการพัฒนาอย่างรอบด้าน นักเรียนดี ครูผู้บริหารเด่น โรงเรียนดัง และองค์กรแห่งความสุข
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรพิญญาหนวดกระโทก
หนูชื่อเด็กหญิงปัทมาพรหอมยามเย็น
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุงค่ะ
โรงเรียนของเราสร้างได้มา 108 ปีแล้วค่ะ เรียนตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนู่นค่ะ ตอนนี้โรงเรียนของเรากำลังปรับปรุงรั้วโรงเรียนใหม่ และประตูโรงเรียนใหม่ค่ะ พวกเราอยากมีประตูโรงเรียนที่ป้องกันพวกเราได้อย่างปลอดภัย พวกเราอยากมีประตูโรงเรียนที่เลื่อนได้แบบนี้ค่ะ
นี่คือห้องน้องอนุบาล 3 ค่ะ น้ำก็ท่วมเหมือนกัน ครูเลยต้องเอาอิฐมารองไว้ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ น้ำเคยท่วมไหมคะ
ท่วมครับ
ท่วมไหนคะ
ท่วมโรงเรียน
มีรูแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เวลาส่งของให้เพื่อนไม่ต้องเปิดประตูให้ยาก ได้ยัง นี่คือห้องน้ำค่ะ
โรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุง จึงได้คิดค้นนวัตกรรมรูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพ โดยใช้ขี้ตุ่นโมเดล มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม 1. เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุง โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิดขี้ตุ่นโมเดล 2. เพื่อเสริมสร้างการประสานความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน และ 3. เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด การบริหารแบบมีส่วนร่วมโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ภายใต้แนวคิดขี้ตุ่นโมเดล นำทฤษฎีระบบมาประยุกต์ใช้ในการสร้างนวัตกรรม K Key Success Factor การกำหนดปัจจัยความสำเร็จ โรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุงได้ทำการวิเคราะห์ SWOT H High Performance Organization การเป็นองค์การสมรรถนะสูง E Efficiency การทำงานที่มุ่งเน้นประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการ Put the right man on the right job E Evaluation การประเมินผลและติดตามการปฏิบัติงานของบุคลากร T Transformation การปรับปรุง พัฒนาและสร้างการเปลี่ยนแปลง U Unity ส่งเสริมความเป็นเอกภาพของบ้าน วัด โรงเรียน N Network สร้างกลุ่มภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา การบริหารภายใต้รูปแบบขี้ตุ่นโมเดล เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพัฒนา ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามนวัตกรรม 1. รางวัลโรงเรียน Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ 2. รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับเงิน 3. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับชั้นประถมวัย 4. รางวัลผู้บริหารคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม 5. รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น และ 6. การจัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน ครูผู้สอนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน มีการจัดทำเอกสารธุรการชั้นเรียน เพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนรายบุคคล มีการจัดทำหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีความทันสมัยและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ รวมถึงผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 31 คน ได้พัฒนาตนเองตามแผนการศึกษาเฉพาะบุคคลอย่างเป็นรูปธรรม ได้รับรางวัลเหรียญทองทุกรายการจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่มีคะแนนเฉลี่ยสูงสุดในรอบ 3 ปี มีผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่มีคะแนนสูงขึ้นถึงร้อยละ 1.92 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนดังได้จำนวนร้อยละ 100 โรงเรียนบ้านขี้ตุ่นแหล่งจลุงมีสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น สวยงาม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน โดยชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ทำให้เกิดความเข้าใจที่ดีต่อกัน เกิดความรักและความภาคภูมิใจ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องชมเชย ชื่นชมในระดับต่างๆ ตลอดจนได้รับรางวัลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งทางตรงและทางอ้อม